ก็คลิปในวันนี้นะครับก็อยู่กันในช่อง Crypto Hard นะซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมแอดมินเจมส์นะครับก็เนื้อหาคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการสอนเทรดในหน้างานจริงกันอีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้นะครับเราก็มากับทุน หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนาะต้องขอบอกก่อนละกันนะว่าช่องของเราเนี่ยไม่มีการขายคอร์สนะครับไม่มีการแนะนำโบรกเกอร์เถื่อนนะซึ่งแอดเนี่ยก็ทำคลิปมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราก็มีการฝากเข้าไปที่หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะซึ่งแอดเนี่ยก็ปิดออเดอร์ฝั่ง sell ไปแล้วนะครับเนื่องจากแอดเนี่ยเข้าออเดอร์ฝั่ง sell ไว้แต่ว่าตลาดเหมือนจะขึ้นต่ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูในรูปแบบของกราฟกันก่อนนะคุณผู้ชมนะหลังจากที่ตัวของทองคำนะครับมีการดีดตัวขึ้นเนี่ยถ้าเราจะรอย่อ buy เนี่ยจะไม่ได้เล่นเลยนะครับเนื่องจากมันมีการดีดตัวขึ้นอย่างเดียวแล้วก็เวลาที่มันขึ้นแบบนี้นะครับเราอย่าไปหา sell นะคุณผู้ชมใครที่เป็นมือใหม่นะครับไปกด sell เวลาที่มันขึ้นแล้วคิดว่ามันจะลงอ่ะอย่าไปหาทำนะครับเนื่องจากเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามันจะขึ้นถึงไหนนะครับเราต้องรอมันเกิดสวิงก่อนเราถึงจะสามารถคาดการณ์ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทรดออเดอร์ชุดแรกกันก่อนคุณผู้ชมก็จะเป็นชุดนี้นะครับเป็นออเดอร์ของฝั่ง buy นะครับเทรดตามเทรนตัวแรกนะกับตัวของทองคำนะครับใน time frame เอ็ม หนึ่ง add เข้าไปนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สอง ไม้นะก็เป็นการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตแล้วนะครับก็หนึ่งร้อยดอลนะครับก็ add เอ็ม เอ็ม ประมาณนี้นะถ้าเราเสียนะครับเราจะเสียอยู่ที่ประมาณสิบห้าดอลลาร์นะถ้าเราได้นะครับเราจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดดอลลาร์ ก็เวลาที่เราเทรดนะครับ overtrade เนี่ยมันก็ มีความเสี่ยงที่สูงมากแต่ว่า all in เนี่ยยิ่งสูงกว่านะครับถ้าเรายังไม่มีเงินเหลือเยอะขนาดนั้นเนี่ยอย่าไปหา all in นะคุณผู้ชมถ้า all in มานะครับถ้าถูกทางมันก็ดีแหละแต่ว่าถ้าผิดทางนะครับมัน หมดเลยนะมันไม่มีโอกาสได้แก้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้คำนึงในเรื่องของการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตด้วยนะซึ่งแอดฝากมาหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยก็คืออยู่ในการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตของแอดแล้วนะ ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเข้าใจกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Bitcoin กันต่อนะครับแอดก็จะเล่นของฝั่ง Bitcoin นะ Bitcoin ก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็สร้างในส่วนของโซนเรียบร้อยแล้วเราก็เลยจะทำการเข้าเทรดนะครับอ่ะก็ตีไว้แบบนี้ เราจะเห็นแล้วว่าเราจะเล่นฝั่ง sell นะครับกับตัวของ Bitcoin นะทองคำเราเล่น buy ไปนะครับฝั่ง Bitcoin เนี่ยเราเล่น sell อ่ะถ้า เอส แอล นะครับ เอส แอล อยู่ที่ประมาณแปดดอลลาร์นะครับกำไรที่สิบสองดอลลาร์นะก็คืออย่างน้อยก็ต้องตั้งให้ R เนี่ยมันเกินฝั่ง เอส แอล อยู่แล้ว แล้วก็ไม้นี้ไว้ที่เจ็ดนะครับแล้วก็ถ้าชนะเราได้หนึ่งต่อสองนะครับประมาณสิบเจ็ดดอลลาร์อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์ของเราฮะ หลังจากนั้นนะครับตัวของทองคำเนี่ยก็มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับประมาณสี่ร้อยจุดนะผู้ชมนะแล้วก็ตัวของ Bitcoin นะครับยังคงอยู่ที่เดิมนะ ก็ตัวของทองคำนะครับแต่แนว ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เนี่ยแล้วก็ดีดตัวขึ้นเลยถ้าใครที่เป็นสาย overtrade ที่เป็นการเก็บจุดแบบ สามถึงสี่ร้อย จุดเนี่ยก็สามารถปิดได้หรือว่าใครที่เป็นสาย เอ็ม เอ็ม Port เนี่ยก็สามารถตั้งกันหน้าทุนได้เลยนะถ้าใครที่เป็นสายปั้นนะครับถ้าเป็นพอร์ตหลักแอดเนี่ยแอดก็จะตั้งกันหน้าทุนแล้วเพราะว่ามันเข้าค่อนข้างเยอะแต่ว่านี่เนี่ยแอดเข้าเทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับก็เลย ลองถือดูนะครับแล้วก็มีการเกิดแท่งกลับตัวด้วยนะครับแล้วเกิดการ reject นะครับเลยมองได้ว่ามันมีมีโอกาสที่จะขึ้นไปหาแนว ที พี ของเรานะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของฝั่ง up trend อยู่นะครับแล้ววันนี้เนี่ยทองขึ้นแรงมากก็เลยทำการ เข้าไปนะครับ ซึ่งแอดลงคลิปของวันนี้เลยนะ ของวันจันทร์เลยนะครับ แอดอัดคลิปวันจันทร์แล้วก็น่าจะลงวันจันทร์เลยแหละ ประมาณนี้ฮะ ก็กำไรอยู่นิดๆนะครับ ยี่สิบ เหรียญ หลังจากนั้นเนี่ยแอดก็โดน เอส แอล นะครับ กับตัวของทองคำนะ ตลาดมันกลับตัวย่อลงมานะครับ ก็โดนไปที่ สามสิบ ดอลลาร์คุณผู้ชม ประมาณ หนึ่งพัน บาท ก็ fail ไปครับชุดแรก ตอนนี้เนี่ยตัวของทองคำนะครับ ก็มีการทิ้งลงมาประมาณพันจุดนะคุณผู้ชม ไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับ เป็นสภาวะนะครับ กดดันของจีนกับสหรัฐนะครับ ทำให้ตลาดเนี่ยวิ่งแรงมากๆ ตอนนี้เนี่ยก็ทิ้งลงมาแล้วก็เกิดการ reject อีกเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ เลยมองได้ว่ามันมีโอกาสที่มันจะดีดตัวขึ้นต่อนะ แต่ว่านี่แอดตีให้ดูนะครับ เวลาถ้ามันเป็นสภาวะปกติแล้วเนี่ย เราควรจะเล่น sell นะครับ เนื่องจากมีการ change of character นะครับ แล้วก็ สามารถมอง sell ได้เนาะ เนื่องจากมีแท่งที่เป็นแท่งของ volume ฝั่ง sell เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็สามารถมอง sell แบบนี้ได้นะครับ เราก็ตั้ง อาร์ อาร์ ไว้ที่ประมาณ หนึ่งต่อสอง นะ ถ้าเล่นแบบสวนเทรนนะครับ อาร์ อาร์ อย่าลืมต้อง หนึ่งต่อสอง เท่านั้นนะ ไม่งั้นเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ เวลาเล่นสวนเทรนอะ เนี่ยประมาณนี้ฮะ ถ้าเราแบบอยู่ของฝั่ง sell นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแอดก็กะว่าจะเล่น sell เหมือนกันนะครับ กะจะขึ้นมาแล้วจะลอง sell สักหน่อย ว่ามันจะลงไหมอาจจะเป็นจุดยอดแล้วนะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยมีในส่วนของสภาพคล่องอยู่นะ อ่ะตัวของ Bitcoin นะครับ ก็ทิ้งดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ sideway ออกข้างมาเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนจะเป็นโมเมนตัมของฝั่ง sell แล้วนะครับ แอดก็เลยทำการปล่อย จริงๆ ควรจะตั้ง เอส แอล ไว้กันหน้าทุนนะครับ อย่าลืมนะ ใครที่เป็นสายปั้นพอร์ตนะครับ อย่าลืมกันหน้าทุนนะ ถ้ามันลงไป สามสี่ร้อย จุดแล้วเนี่ย เราตั้งกันไว้เลยนะครับ ถ้ามันจะลงจริงๆเนี่ย มันต้องไม่ขึ้นกลับมา ประมาณนี้ แต่ว่าพอแอดเนี่ยซูมมาในตัวของกราฟทองคำนะครับ เอ็ม หนึ่ง กราฟทองคำเกิดการ reject นะครับ มีการย่อแบบนี้เนี่ย แตะแนว ศูนย์จุดห้า แล้วดีดนะครับ มองได้ว่ามันจะขึ้นนะคุณผู้ชม แอดก็เลยทำการลบนะครับ ออเดอร์ที่แอดตั้ง limit ไว้แล้วแอดทำการเข้า buy ไปเลยฮะ เพราะว่ามันแตะแนว ศูนย์จุดห้า ไปแล้วไง เราสามารถวาง เอส แอล ได้ใกล้แล้วทีนี้ นะครับ ไม่ต้องไปวาง swing low แล้ว เอส แอล เราที่ หก เหรียญนะครับ กำไรเราอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เหรียญคุณผู้ชม โคตรคุ้มครับ อาร์ อาร์ ของชุดนี้ นี่แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ วางไว้ที่ หก เหรียญเหมือนเดิมนะครับ อาร์ อาร์ อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งต่อสามนะครับ หนึ่งต่อสาม ประมาณนั้น นี่ ก็วางไว้สองไม้เลยครับ แล้วก็จะ sell ดีไหม แอดก็ยังคิดอยู่นะครับ ตอนนั้นก็ต้องรอดูในส่วนของ volume ก่อนว่า volume ฝั่ง buy เนี่ยเยอะขนาดไหน ถ้า volume ฝั่ง buy เยอะๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นฝั่ง sell เนาะ นี่แอดก็วาดกราฟไว้ให้ นะเป็นการย่อ buy นะครับ เกิดการ reject แล้วเนี่ย การ reject นะครับ ให้เราสังเกตที่แท่งเทียน ถ้าเกิดว่ามันมีการดึงไส้กลับเยอะๆนะครับ นั่นคือหมายความว่ามันแพ้ volume ของฝั่งนั้นนะครับ ประมาณนี้ แอดก็เลยวาดกราฟให้คุณผู้ชมเนี่ยลองดูนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็ลองไปใช้เทรดกันดูได้นะ กับการเทรดในรูปแบบนี้นะครับ ทำวนได้เรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่ระบบเทรดที่เราฟลุกแค่ครั้งเดียวนะครับ ระบบเทรดของฟิโบเนี่ยมันสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆ แต่ว่าเราต้องดูในเรื่องของเทรนนะครับ Market Structure เป็นหลัก แล้วก็ดูในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ เราถึงจะสามารถเลือกข้างได้ถูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ Bitcoin นะครับมัน ไม่ลงให้แอดนะ แตะแนวสำคัญแล้วก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพัน แล้วมันเริ่มมีการดีดตัวขึ้น เนี่ยมันเป็นตัวเลขสำคัญนะฮะเวลาที่มันแตะแนวพวกตัวเลขที่มันเป็นหลักๆ แปดหมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ย นะ แปดหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิด price action อ่ะตอนนี้นะครับแอดก็กำไรกับตัวของทองคำไปทั้งสองไม้นะผู้ชมที่เข้าไป ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับกำไร สิบเก้าจุดสองแปด เหรียญแล้วก็ตอนนี้บวกไปที่ สิบสอง ดอลลาร์แล้วนะครับทองคำขึ้นตามที่เราคาดการณ์ดีนะเราไม่ sell ถ้า sell นี่แย่เลยนะครับเห็นไหมว่าถ้าเราเลือกทางผิดทีเดียวเนี่ยเราสามารถพอร์ตแตกได้เลยถ้าใครที่เป็นสาย all in นะครับ ประมาณนี้ ลบออกไปนะครับเห็นไหมมันก่อนมันจะปั้นขึ้นมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะผู้ชมเงื่อนไขแรกเลยนะครับเวลา ปั้นพอร์ตแบบนี้เนี่ยมันต้องให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนถ้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เหลือมันคือง่ายมากนะมันไม่ต้องกังวลอะไรเยอะนี่แอดก็เลยทำการคิดว่าจะวาง sell ไว้ที่ สามสามเก้าห้านะครับแต่ว่าขึ้นถึงจริงนะ ถ้าใครที่เทรดของวันนี้นะครับจะเห็นว่ามันขึ้นไปถึง สามสามเก้าห้า แล้วลงทันทีนะผู้ชมลงแรงมากด้วย เนี่ยแอดเลยทำการเข้า buy ดีกว่าฮะ การเทรดฟิโบแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นฟิโบที่ใช้วัดระยะในการขึ้นของกราฟนะผู้ชม เนี่ยแอดกดลั่นไปนะฮะมือนี้ ซึ่งปกติเนี่ยแอดจะระบาย limit นะครับที่แนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด กับ ศูนย์จุดห้า นะครับเวลาที่เราตีจากซ้ายมาขวานะครับตีจากบนลงล่างมาเนี่ยเป็นการวัดระยะว่าตัวของกราฟเราเนี่ยจะขึ้นไปถึงไหนได้นะครับเวลาที่มันเป็น volume แรงๆนะครับมันสามารถใช้ฟิโบเนี่ยในการตีวัดได้คุณผู้ชม ประมาณนี้ฮะอันนี้เป็นกราฟของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็ยกตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ถึง ดี พี ผู้ชมขึ้นมาน่าจะโดนได้แดงแล้วแหละนะครับขึ้นแรงแบบนี้เพราะว่าตัวทองคำเนี่ยก็กำลังดีดตัวขึ้น ก็ติดลบครับ <laughs> ไปไปมาเริ่มจะติดลบแล้วนะ รอดูครับว่าตลาดจะได้ไหมโอ้โหแต่ว่าเรา buy ด้านบนเนี่ยเหมือนเป็นการ buy ปลายไส้ของฝั่ง sell นะมันขึ้นไปกวาดฝั่ง buy เสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะลงได้นะครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยตัวของทองคำนะครับก็มีการกระชากตัวลงนะซึ่งแอดเนี่ยก็เข้าออเดอร์ไปค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างมั่นใจเลยผู้ชมว่ามันจะขึ้นต่อนะกับการเกิดสภาวะแบบนี้นะครับแอดก็เลยทำการเข้า buy ไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หลอตเนาะนะครับถ้ามองในมุมมองหนึ่งมันก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าแอดเข้าที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ไปไงหลายไม้นะครับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หลอต เนี่ยประมาณนี้นะครับใช่ไหม สิบแปดอ๋อสิบแปดหลอต ศูนย์จุดหนึ่งแปดหลอตนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าตลาดก็เริ่มดีดตัวขึ้นให้เลยนะครับ ก็นี้เนี่ยมันจะเป็น แอดไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไงเวลาที่แอดไปดูแอดดูคลิปต่างประเทศนะครับแอดก็ไม่แน่ใจว่า มันคือเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะหลังจากนั้นนะครับมันก็ดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงเลยผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็ ปิดนะครับถามว่าแอดปิดทำไมนะครับเนื่องจากแอดเนี่ยส่งซิกนะครับให้กับคนในกลุ่มไปเนาะก็คือในกลุ่มแอดเนี่ยมีสมาชิกอยู่ห้าร้อยสี่สิบท่านนะครับแล้วแอดเนี่ยให้ซิก sell นะครับที่แนวสามสามเก้าสองนะครับเห็นไหม แอดก็เลยทำการจะมาเล่นฝั่ง sell อีกรอบหนึ่ง แต่ว่า เนี่ยดูแอดวางไว้ แอดวางค่อนข้างหลายไม้นะครับ แล้วก็ ที พี เนี่ยเราเลือก ที พี ที่แนว แรกก็ได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นแนวฟิโบร้อยไงคุณผู้ชม เนี่ยแล้วเราก็วางเดียวไว้ด้านบนนะครับ สามพันสี่ร้อย ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างชัวร์นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้า ที พี สองเนี่ยก็ถือว่า อาร์ คุ้มนะถ้าใครที่จะถือไปทน ที พี สอง ประมาณนี้ ที พี สองมันก็จะคล้ายๆกับวนลูปเดิมเลยคุณผู้ชม ลงมาแตะแล้วก็จะดีดตัวขึ้นต่อนะครับ คล้ายๆวนลูปแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับแอดวาง sell ไว้หลายไม้นะ ซึ่งจะมีไลน์เด้งขึ้นมานะครับ เนื่องจากแอดส่งไปในไลน์กลุ่มด้วย ถ้าใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแอดนะครับ มีค่าบริการเพียง ห้าร้อย บาทเนาะ อยู่ในกลุ่มตลอดไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องย้ายโบรกเกอร์นะ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้นนะ เพราะแอดเนี่ยไม่ได้กินค่าคอมนะครับ ไม่ใช่แบบให้คุณผู้ชมเนี่ยสมัครโบรกเกอร์เดียวกับแอดและแอดส่ง วันละ สี่ห้า สัญญาณนะครับ จะแพ้จะชนะช่างมัน และแอดได้ค่าคอมไม่ใช่นะ ซึ่งแอดเนี่ยส่งให้นะครับ อาร์ อาร์ คุ้มนะ แล้วก็หวังอย่างเดียวคือหวังให้ผู้ชมเนี่ยได้กำไรนะครับ แอดไม่ได้อะไรหรอก ก็คือได้ค่าเข้ากลุ่มอย่างแรกเลยนะครับ ที่เหลือแอดก็ ให้คุณผู้ชมได้กำไรนะครับ ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มแอดมาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่มีทางขาดทุนนะ ถ้าเทรดถึงตามระบบเทรดนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมอ่ะแล้วก็วางกันในส่วนของ ที พี ไป แต่ก็อย่าเชื่อใจแอดขนาดนั้นนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะ เกิดได้แล้วหลายๆวันติดเหมือนกันนะ อ่ะตอนนี้นะครับตลาดก็มีการทิ้งดิ่งลงมานะครับ ตามคาดการณ์นะฮะ ก็บวกอยู่กันนิดหน่อยนะผู้ชมตอนนี้นะครับ ในกลุ่มก็บวกอยู่เช่นเดียวกันนะ จริงๆแอดก็กะ ถือไม้ของชุดเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมที่เรา buy กันมานะครับ ถ้าแอดถือขึ้นมาเนี่ย จบ พอดีเลยนะ จบรอบที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด พอดีเลย แอดเสียดายมากเลยที่ buy กันมาที่ สามสามแปดศูนย์ นะครับ และแอดก็กลับมาเล่นฝั่งด้านบนนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เสียดาย <laughs> ขายหมูไงคุณผู้ชม จะถือให้ครบรอบเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าใครที่แบบนำไปลองไปเทรดเนี่ยคุณผู้ชมถือให้ครบนะ ถือให้จบนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไปถึง อ่ะ ตอนนี้เราก็บวกกันอยู่นะครับ กำไรอยู่ประมาณนี้ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลงมาแตะแนว หนึ่งร้อย นะครับคุณผู้ชม เราก็บวกกันเกือบ ห้าร้อย เหรียญละ ก็เลยทำการปิดไปก่อนนะครับ เนื่องเกิดการ reject นะครับ เห็นแท่งเทียนไหมคุณผู้ชม แตะแนว หนึ่งร้อย นะครับ ดีดตัวขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็เลยทำการงัด buy ไปอีกหนึ่งรอบ นะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ย แอดจบชุดนี้ไปอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลนะครับ ก็ทุน หนึ่งร้อย ดอลแหละนะกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ดอล ประมาณนี้ถามว่ามันทำได้เรื่อยๆไหม ไม่ได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชม บางครั้งแอดพอร์ตแตก พอร์ตใหญ่แตกก็มีนะ พอร์ต สามร้อย แตก ห้าร้อย แตกก็มีเหมือนกันนะครับ ห้าร้อย เหรียญนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ ห้าร้อย บาท นะครับ แตกก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ มันยากกว่าที่คุณผู้ชมคิดเยอะเลย อ่ะ แล้วก็จบไปครับ แอดบวกไปที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ ประมาณนี้ เพราะว่ามันสามารถมอง sell ของอีกฝั่งหนึ่งได้ แอดก็เลยทำการปิดไปก่อนนะครับ โอเค ก็จบแล้วครับคลิปในวันนี้นะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันคุณผู้ชม วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ